ดูน้ำแรงๆอีกบ่อนะครับ ที่ตระการพืชผลนะครับ ปั๊ม 1,100 วัตต์ 1.5 แรงท่อ 2 นิ้ว 3 แผงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อากาศเย็นๆเลยนะครับ ลมหนาวพัดมานะครับ ที่พื้นที่ตำบลแดงนะครับตระการพืชผลนะครับ งานวันนี้ก็เป็น Henduro 1,100 วัตต์นะครับ แต่ว่าแผงก็จะเป็นตัวใหม่อัปเดตเป็น 570 วัตต์SUNFREE นะครับจำนวน 3 แผ่นเดี๋ยวรอติดตามชมกับทีมงานตั้งเซตอุปกรณ์กัน บ่อบาดาล 5 นิ้ว 28 เมตรนะครับ เราจะหย่อนกัน 6 ท่อน 24 เมตรนะครับสำหรับงานนี้ที่ตำบลแดงตระการพืชผลเดี๋ยวลุ้นน้ำกันนะครับ งานก็เตรียมขาตั้งเตรียมท่อตาเสือนะครับท่อตาเสือ เตรียมไว้ 6 ท่อน 24 เมตร ใส่เกลียว SCG เรียบร้อยนะครับ บ่อบาดาลอยู่ทางนี้นะครับ เป็น 5 นิ้วนะครับ 5 นิ้ว 28 เมตรนะครับ ระดับน้ำจากผิวดินตอนนี้ 6 เมตรนะครับ ยังไม่ดูด ตัว submerse ก็อยู่ที่นี่นะครับ เตรียมลงนะครับ เตรียมลง ตัว submerse นะครับ 1,100 วัตต์นะครับ ตัวนี้ 15 คิว S 60 เมตรนะครับ ปากท่อ 2 นิ้ว เริ่มหย่อนกันนะครับหย่อนท่อนแรกนะครับตัวนี้ ท่อนที่ 2 นะครับ ข้างๆบ่อก็เป็นสวนยางนะครับสวนยาง ปลูกสับปะรดด้วยนะครับ ที่เห็นนี่คือสับปะรด นี่ครับปลูกสับปะรด กิจการพืชผลเรานี่เองนะครับตำบลแดง ฝั่งนู้นก็เยอะเลยนะครับ หลายลูกเลยนะครับมีแต่สับปะรด ลงปั๊มเสร็จก็มางาน โครงสร้างนะครับโครงสร้างเราเป็น4 เสาเป็นตอหม้อนะครับ ดูลมนะครับดูลม ลมแรงนะครับลมแรง งานโครงสร้างโซลาร์เซลล์ยิ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นแผ่นใหญ่ๆ มั่นใจสุดก็ต้อง4 เสานะครับ แข็งแรง ลมแรงนะครับ ถ้าช่วงลมต้องเอาให้ชัวร์นะครับ ตอหม้อ4 ลูกนี่มั่นใจนะครับ กำลังเรียงแผ่นขึ้นนะครับก็ใช้3 แผ่นนะครับงานนี้ 570 วัตต์SUNFREE นะครับ mono half cut cell แผ่นที่3นะครับขึ้นครบแล้วนะครับ
แต่เก่งของ321เกือบพอดีเกือบนี่
เปิดเช็คน้ำมันก่อนนะครับท่อ2นิ้วนะครับ 15Q Enduro 1,100 วัตต์นะครับงานนี้ ปั๊มไป6 ท่อน24 เมตรนะครับ2นิ้วตาเสือ แรงนะครับแรง มาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อเมื่อกี้สลับทางน้ำนะครับตรงนี้ จะมาอัดฟางอยู่นะครับเดี๋ยวมันเปียกก็เลยเบี่ยงท่อเข้ามาฝั่งนี้นะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับท่อ2นิ้วแรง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 อีกบ่อนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็น Handuro 1,100 วัตต์นะครับท่อ2นิ้ว ใช้แผง3แผง ตัวแผ่น ตัวนี้เป็น570 วัตต์แล้วนะครับ3แผ่นของ SUNFREE นะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่เราใช้มาตลอดนะครับ SUNFREE จริงๆเราใช้มา12 ปีนะครับแบรนด์นี้ คุณภาพนี้คือ 100% นะครับ 100% ทุกแผ่นนะครับ
ใส่
เป็นบ่อบาดาลใหม่นะครับเพิ่งเจาะก่อนน่าจะมาติดตั้งแค่ 2-3 วันนะครับ ก็ยังมีขุ่นบ้างนะครับบ่อ28 เมตร แล้วก็ปล่อยเข้าสวนยางเข้าไร่สับปะรดตรงนี้เลยนะครับตอนนี้ หน้างานที่ ตำบลแดงนะครับตระการพืชผล เดี๋ยวลองไปเรื่อยๆครับ ทางเช็คงานสีเก็บไปเลยนะ เดี๋ยวมาดู nameplate กันตัวใหม่ SUNFREE นะครับ SUNFREE 570 วัตต์โวลต์อยู่ที่47.8 นะครับกระแส 14.2 แอมป์นะครับ SUNFREE 3 แผ่นนะครับมาดูหน้า control หน้า control ตอนนี้รอบเครื่องอยู่ที่ 3,400 นะครับ แต่อยู่ที่ 13.7
คือกับเพื่อนกันตั้งไหน
วัตต์อยู่ที่ 1,480 นะครับก็เฉลี่ยประมาณแผ่นละ 500 วัตต์นะครับที่ทำงานอยู่ตอนนี้
เออ
ก็ผลิตไฟได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
จังไหนมันจะสิบ่เกี่ยว
ดูแล้วไม่หมดนะครับน้ำแรงน้ำดีน้ำดีนะครับแต่ว่ายังไม่ใสเนาะยังมีตะกอนอยู่ในบ่ออยู่นะครับแต่ก็จางออกจากเดิมเยอะแล้วนะครับ ตัวน้ำ เราก็จะทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ขึ้นร้ายแล้วล่ะ อัดปากบ่อนะครับเก็บงานนะที่นี่
นะ
เก็บสายไฟนะครับเก็บรายละเอียดตู้ control นะครับน้ำผ่านน้ำดีนะครับน้ำดีไม่มีปัญหาอะไร ครับ
ผมเหรอ นะแต่บ้านต่อตัวเองเลย
บรรยากาศลมตลอดนะวันนี้ ลมแรง เก็บรายละเอียดงานเก็บอะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็คงได้ส่งมอบกันนะครับหน้างานที่ตำบลแดงตะการพืชผลนะครับ บรรยากาศหลังเกี่ยวข้าวนะครับ เปิดเช็คน้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ใสแล้วนะครับใสแล้ว นี่แม่ว่าเบิ่งน้ำนี่ แห้งอยู่ครับ2 นิ้วว่าเต็มมันแล้ว ไหลบึ้มๆเลยเด้
โอ้ น้ำขาวเนาะ
ครับ
มันเป็นน้ำดินหลัก ดินหลัก
มันบ่ทันได้ใสปานไหน
บอก
ให้มัน เปิดได้เหมือนมือรถมือนี่
โอ้
ให้มันใส ให้มันไหลตะกอนก้นบ่อเฮาพอบ่อใหม่เฮาบ่ทันได้ใส่มันน่ะนะ
โอ้ยมันไหลแท้
ครับ
พอดีเต็มท่อเนาะ
เต็มครับ
ของพอทานน่ะบดหวานนี่
ตัวนี้ท่อ2 นิ้วก็ออกเต็ม ออกไปเรื่อยๆเลยนะครับทีมงานก็เก็บรายละเอียดงานส่วนอื่นไปนะครับเราก็ดูน้ำกันไปนะครับเอาให้ ชัวร์ให้มั่นใจที่สุดนะครับก่อนส่งมอบ2 นิ้วแน่นๆนะครับ2 นิ้วแน่นๆ ชื่นใจนะครับเห็นงานแบบนี้
เพราะว่ามันเปิดน้ำปกติจะลดต่อเดือน
แนะนำวิธีใช้งานนะครับ
ครับ มันคันไอ้บ่อบาดาลน้ำแห้งมันจะเกิดที่48ตรงจอ
โอ้ไม่ได้ขึ้นเลย
ครับไม่เกินตัวนี้เลยเปิดตัวนี้เลยมันจะน้ำมันจะบ่ไหลจะกระพริบ ที่เอาแดดอ่อนไอ้ปกติตรงเสาสองแรงครับ ที่สามซ้ายขาด
ครับคือปกติคือ
ทั้งยัง แล้วตัวฟังนี่แหละ
โอ้คำว่าถึงเลยที่นี่
ครับจอด
จบเรียบร้อยนะครับ งานที่ตระการพืชผลนะครับตำบลแดง กับสเปคสรุปอีกครั้งนะครับ Handuro 1,100 วัตต์ 1.5 แรง ท่อออก 2 นิ้ว 15 คิว บ่อบาดาล 6 นิ้วขออภัยครับ 5 นิ้ว 28 เมตร ลงปั๊ม 6 ท่อน 24 เมตร ด้วยท่อตาเสือนะครับ ส่วนแผ่นเป็น mono half cut cell 570 วัตต์ SUNFREE นะครับ 3 แผ่น โครงสร้างตอม่อปูน 4 ลูก ตู้ control เบรกเกอร์ surge protection กันฟ้านะครับ terminal หางปลาเข้าครบทุกจุด เบอร์ติดต่อนะครับ ให้ไว้เลย 0850150915 Sattra Ubon Solarcell นะครับ งานคุณภาพประกันกัน 2 ปีนะครับ
มันต้องวางห้องยังที่เขาใหญ่